สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย. องค์กรหลักในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ได้มีการพัฒนารูปแบบการบริการที่มุ่งสู่ระบบดิจิทัลมาอย่างต่อเนื่อง โดยยึดหลักการให้บริการ ทุกที่ ทุกเวลาสำหรับทุกคนอย่างเท่าเทียม สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ตระหนักถึงความสำคัญในการบริการที่มีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิด อ่อนโยน ระหว่างผู้รับบริการกับผู้ให้บริการ อาคารศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จ One Stop Service Center หรือ โอ เอส เอส ซี จึงได้ก่อตั้งขึ้น สอดรับกับทิศทางการให้บริการที่ดีต่อใจ ด้วยทีมประสานใจ เอฟ ดี เอ Care D Plus ที่จะช่วยเหลือโดยใช้หลักใจเขาใจเราทำหน้าที่ประสานใจระหว่างกัน ให้เกิดความเข้าใจ ลดช่องว่างการสื่อสาร เพิ่มความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ ใส่ใจ โอบอุ้ม ดูแลกัน ควบคู่กับการบริการในระบบอิเล็กทรอนิกส์ การบริการจะมีตั้งแต่ การบริการให้คำปรึกษา แนะนำการเตรียมเอกสาร แนะนำการอัปโหลดข้อมูลแบบอิเล็กทรอนิกส์ บริการให้คำแนะนำเกี่ยวกับแบบแปลนสถานที่ผลิตเพื่อให้ถูกหลักวิชาการ ลดการลงทุนก่อสร้างที่ไม่คุ้มค่า บริการรับยื่นคำขออนุญาต ชำระเงินค่าใบอนุญาต และเป็นจุดบริการรับเอกสารใบอนุญาตต่างๆ รวมถึงบริการรับส่งเอกสารทางไปรษณีย์ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ อบรม พัฒนาที่ทันสมัย เพื่อเสริมศักยภาพของทั้งผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่ เพื่อเตรียมความพร้อมให้เข้าสู่ระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ เพิ่มพูนความรู้ด้านกฎระเบียบ การพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรม และเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการไทย ให้สามารถสร้างนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ เพิ่มมูลค่า สร้างเศรษฐกิจ อาคาร โอ เอส เอส ซี มีพื้นที่สำหรับนักวิจัย นวัตกร เข้ามารับคำปรึกษา แนะนำ จากเจ้าหน้าที่ อย.และผู้เชี่ยวชาญ ตลอดวงจรการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทั้งยังสามารถดำเนินการผ่านระบบ Teleconference ได้อีกด้วย โอ เอส เอส ซี มีพื้นที่รองรับและอำนวยความสะดวกในการทำงาน ของผู้เชี่ยวชาญทั้งภายใน ภายนอก เพื่อตรวจประเมินเอกสารวิชาการต่างๆ ทั้งแบบเอกสารเดิม และแบบอิเล็กทรอนิกส์ โอ เอส เอส ซี ยังมีพื้นที่สาธารณะ อาทิ ห้องสมุด Co-working Space ห้องประชุมสัมมนาขนาดเล็กและขนาดใหญ่ เพื่อเชื่อมโยงการทำงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างภาคี เครือข่ายความร่วมมือในการคุ้มครองผู้บริโภค มีพื้นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ที่สงบ ทันสมัย เพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดี สร้างบรรยากาศ เอื้อต่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพ อาคารศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จ One Stop Service Center จะเป็นพื้นที่รองรับการเดินหน้าของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาสู่ทศวรรษที่ ห้า ร่วมพัฒนาเศรษฐกิจไทย มิติใหม่แห่งการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านสู่ อย.อัจฉริยะ พร้อมทุกที่ ทุกเวลา เพื่อทุกคน